สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บฟืน ฟืนเราใกล้จะหมด เผื่อมี เพื่อนๆนะคะชวนไปหาหน่อไม้ มาอัดถุงเนาะ เราจะได้มีฟืนนะคะ มาไว้ ต้มหน่อไม้โอ้ เสียงรถไถดัง ทางด้านนู้น ไอเดียกับพ่อกลับมาแล้ว เราก็หักอันน้อยมันออก โอ้ ใหญ่มากพี่น้อง ไอเดียกับพ่อก็มาแล้วนะคะ ฟืนที่เราเอาไปก็เป็น ฟืนไม้ยางนะคะ เจ้าตู่ก็ไปไหนก็ไปด้วยนะพี่น้อง ลุงนี้ก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้ลุงนี้ไปสวน กับป้านะ ไป พ่นยาหญ้า ไปเด้อตูบเด้อหนักเด้อ ว้าย ใหญ่มาก ยาวมากพี่น้อง ทางก็ยังเละตุ้มเป๊ะนะคะ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วแหละ นะ แต่ก็ยังเละเหมือนเดิม ดันไปด้วย พอได้ พอน้ำได้หัน โอ้ ได้ไม้มาเยอะเลยนะคะ โอ้ นี่หมากอะไรเนาะพี่น้อง น่ากินจัง หลังจากปรับที่ปรับทางปรับถนนหนทางนะคะ โอ้ สภาพรถ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปิกอัพเข้าบ้านไม่ได้ ส่วนมอไซค์ต้องลัดเลาะสวนยางย่าหนิง น้องไอเดียกับพ่อก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ได้ไม้ไผ่มาหลายลำเลยทีเดียว หลายท่อนเลยทีเดียวนะคะ เฮ้ย เราก็ไปหาฟืนมานะ เดี๋ยวจะไปอีกเนาะ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว เป็นหน้าร้ายไอเดฮะ ไอเดียแบกกี่อันเนี่ยนะ ไอเดียได้แบกกี่อัน
แบก 19
ทั้งหมดได้กี่อัน แบก 19 ทั้งหมดได้ 21 เอาแล้วพ่อทำอะไรอยู่ ฮะ
พ่อตัด
บอกนึกว่าเอาเปรียบลูก เนี่ยแม่ก็ผสมดินไว้ปลูกผักแล้วนะ
ไม่มีสัญญาณเลยเนาะ
ใส่กระถาง โอ้ย เครื่องส่วนตัวแม่นะตายมองกล่องเลย เอาคลิปนี้สั้นๆก็แล้วกันพี่น้อง นะ สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะ พบกันใหม่คลิปหน้า ไปหาฟืนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ